นี่ครับท่านผู้ชมครับเห็นบ่ครับเป็ด นกเป็ดคือคือเป็ดบ่ครับ ขยายซูมให้เห็นครับนี่นกมันอาจสิมา มาไข่หรือมาหยังเพราะว่า พื้นที่ของเฮานี่มันอุดมสมบูรณ์ เฮามีน้ำ เอาน้ำเข้านาแล้ว เฮาย่างมานี่มันบ่ทันได้บินครับบ่ทันได้บิน เลยสามารถ ทำให้เฮาได้ถ่ายได้ มันก็บ่ทันตกใจตื่นครับมันอาจสิเบิ่งเฮาอยู่ ต่างคนต่างเบิ่งกัน คือเป็ดครับ นี่เห็นชัดๆเลยว่า พื้นที่เฮานี่ อุดมสมบูรณ์ นกหนูปูปีกมา หนูก็บ่มาครับหนูหนูอยู่แถวต้นตาลนั่นมันมาเจาะมาทำให้คันคันหน้านี่ มันทะลุน้ำก็อัดน้ำบ่อยู่ นกหนูมานี่ครับนกเป็ด นกเป็ด นี่ครับ ลองเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งตอนที่มันบินหนีครับ จังน้อยนี่มันมันย่านเฮานี่ มันกลัวคน เดี๋ยวก็บินขึ้นมันมาไข่บ่ครับ เบิ่งนำกันครับ อ้าวทะยานขึ้น ทะยานขึ้นเอาเอาทะยานขึ้นเข้าไป เข้าไปใกล้เข้าไป ใกล้เข้าไป ยังบ่หนีอยู่ครับ ยังบ่หนีอยู่ครับ เข้าไปใกล้ที่สุด แต่ถ้าว่าผู้ที่พวกนายพรานเขา อาจจะมา ทำลายมันก็ได้แต่พวกพวกเขานี่ เห็นมาอยู่เห็นมาอาศัย เห็นมาอยู่เห็นนี่ใกล้ประมาณห้าเมตรครับเขายางเข้ามานี่ยังบ่ทันไปอยู่ครับ นะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ประมาณห้าเมตร เฮาบ่มีไอ้ จิตสิทำลายมัน มันก็ บ่ไปครับ อ้าวทะยานขึ้นทะยานขึ้น เดินไปเดินไป ครับ โอ้โอกาสหาโอกาสนี้ยากครับ หาโอกาสแบบนี้ยาก เห็นแต่อยู่ในสวนสัตว์แต่นี่ ธรรมชาติครับ อยู่หน้าแท้ๆครับ นะ มันก็มากินน้ำบ่ครับ หรือมันสิมาไข่ นกเป็ด คือเป็ดอีหลีครับ นึกว่าเป็ดบ้านเฮา มาตัวเดียวครับมาตัวเดียว มันอาจจะมาสำรวจสถานที่ปกตินกเป็ดมันสิมา หลาย นี่พร้อม อาจสิมา สำรวจบ่
มาไข่เบิ่งท้องมันดิเหรอ
มันอาจสิมาไข่ก็ได้ครับ เบิ่งท้อง มันอาจสิเบิ่งแล้ว มันน่าสิ ขยายพันธุ์ได้ เลยสิหาทางมาไข่ เคยเห็นอยู่ครับแต่แต่ก่อนนั่น แต่ แต่อีกหน้าหนึ่งเรียกว่าหนองน้ำคำเนี่ย เคยเห็นนกเป็ดมันลงมาจั่งซี้แหละครับแต่เบิ่งแล้วมันบินหนีเหรอโอ้มีไข่ แต่ว่ามันก็อยาก มามาพำนักมาขยายพันธุ์ นี่มันเห็นว่าเขามีน้ำอุดมสมบูรณ์มันก็มา ตอนนี้ ถ้าวัดเป็นเมตรมันก็ประมาณ ห้าห้าเมตร ประมาณห้าเมตรครับตอนนี้อยู่ใกล้ๆกันขนาดว่ายังบ่ไปครับ เนาะ ขนาดว่ายังบ่ไป นี่ เขาก็บ่ได้เฮ็ดให้มัน มันก็เบิ่งเฮาเฮาก็เบิ่งมัน ถ้าถ้ามีจิตสิประทุษร้ายมันก็อาจคงสิไปละมั้ง นี่เฮามีจิตเมตตา นี่ เบิ่งนี่มันก็เบิ่งเฮาครับ นี่ครับ เบิ่งพฤติกรรมมัน หาอาหารบ่ ยังมีความสุข มันอาจสิไข่ก็ได้ครับเพราะว่าไข่เต็มท้องท้องใหญ่อยู่เนี่ยแต่บ่ทันได้ไข่มาเจอ มาเจอเฮาก่อนครับ เจออยู่ครับเจออยู่ เฮาบ่ทำลายมันมันก็อยู่ หรือหรือเฮาสิให้ท่านผู้ชมเบิ่งตอนมันบินขึ้นบ่ หึ บ่ต้องแม่นบ่ บ่ บ่ทำลาย ความ ตั้งใจ ของนก ให้มันอยู่นี่แหละครับ ให้มัน หากินอย่างมีความสุข ในในก็ตั้งใจมาแล้วไปให้เขาอยู่ด้วยความ สุข มาพึ่งพาอาศัย ครับขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เรามาเบิ่งนกเป็ดนำกัน ว่าสิเข้าไปใกล้ๆมันให้มันบินหนีให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ก็คงสิบ่เฮ็ดแบบนั้นแหละครับ คงสิ เอาไว้ที่นี่นะครับเนาะเดี๋ยวพวกเราก็สิไป ไปเบิ่งระบบน้ำต่อกันครับว่าเป็นจั่งใดนะครับ ขอขอบคุณครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เอาไว้ที่นี้ก่อนนะครับเนาะโอกาสหน้ามีหยังดีๆก็สินำมาฝากท่านผู้ชมคือเก่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ